พึงปฏิบัติต่อทิศเบื้องหน้าคหาบดีบุตรทิศเบื้องหน้าคือมารดาบิดาอันบุตรพึงปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการคือ 1. ท่านเลี้ยงเราแล้วเราจะเลี้ยงท่าน 2. เราจะ ทำกิจของท่านสามเราจะดำรงวงศสิุธิี่เราจะปฏิบัติตนเป็นทายาทห้าเมื่อท่านทำกาละล่วงลับไปแล้วเราจะกระทำทัศินาอุทิท่านะหาบดีบุตรทิศเบื้องหน้าคือมารดาบิดา อันบุตรปฏิบัติต่อโดยฐานะ5ประการเหล่านี้แล้วย่อมอนุเคราะห์บุตรโดยฐานะ5ประการคือ 1. ห,ห้ามเสียจากบาป 2. ให้ตั้งอยู่ในความดี 3. ให้ศึกษาศิลปะ สให้มีคู่ครองที่สมควรหมอบมรดกให้ตามเวลาเมื่อเป็นดังนี้ทิดเมืองหน้านั้นเป็นอันว่ากุลบุตรนั้นปิดกั้นแล้วเป็นคิดกเกษมไม่มีภัยเกิดขึ้นหน้าที่ที่พึงปฏิบัติ ต่อทิศเบื้องขวาขาหาบดีบุตรทิศเบื้องขวาคืออาจารย์อันสิทธพึงปฏิบัติต่อโดยฐานนะห้าประการคือหนึ่งด้วยการลุกขึ้นยืนรับสองด้วยการ เข้าไปยืนคอยรับใช้ 3. ด้วยการเชื่อฟังอย่างยิ่ง 4. ด้วยการพนิบัติ 5. ด้วยการศึกษาศิลปะวิทยาโดยเคารพข้าบดีบุตรทิศเบื้องขวาคืออาจารย์อันสิปฏิบัติ ต่อโดยฐานะห้าประการเหล่านี้แล้วย่อมอนุเคราะห์สิทธิ์โดยฐานะห้าประการคือ 1. แนะนำดี 2. ให้ศึกษาดี 3. บอกศิลปะวิทยาสิ้นเชิง 4. ทํทำให้เป็นที่รู้จักในมิตรสหายทําทำการคุ้มครอง ให้ในทิศทั้งวงเมื่อเป็นดังนี้ทิศเบื้องขวานั้นเป็นอันว่ากุลบุตรนั้นปิดกั้นแล้วเป็นพิษเกษมไม่มีภัยเกิดขึ้นหน้าที่ที่พึงปฏิบัติ ต่อทิศเบื้องหลังขหาบดีบุตรทิศเบื้องหลังคือภรรยาอันสามีพึงปฏิบัติโตโดยฐานะห้าประการคือหนึ่งด้วยการยกย่องสองด้วยการไม่ดูหมิน่น 3. ด้วยการไม่ประพฤติ นอกใจสด้วยการมอบความเป็นใหญ่ในหน้าที่ให้ 5. ด้วยการให้เครื่องประดับคหาบดีบุตรทิศเบื้องหลังคือภรรยาอันสามีปฏิบัติ ต่อโดยฐานะห้าประการเหล่านี้แล้วย่อมอนุเคราะห์สามีโดยฐานะ5ประการคือ 1. จัดแจงการงานดี 2. ส่งเคราะห์คนข้างเคียงดี 3. ไม่ปะพืชนอกใจ 4. ตามรสาสักษาทรัพย์ที่มีอยู่ หาขยันขันแข็งในการงานทั้งปวงเมื่อเป็นดังนี้ทิศเบื้องหลังนั้นเป็นอันว่ากุลบุตรนั้นปิดกั้นแล้วเป็นทิศกเกษมไม่มีภัยเกิดขึ้นนาทีที่พึงปฏิวัติต่อทิศเบื้องซ้ายราหาบดีบุตรทิศเบื้องซ้ายคือมิตรสหาย อันกุลบุตรพึงปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการคือหนึ่งด้วยการให้ปันสองด้วยการพูดจาไพเราะสามด้วยการปรับพืชประโยชน์สี่ด้วยการวางตนเสมอกัน ถ้าด้วยการไม่กล่าวคำอันเป็นเครื่องให้แตกกันถ้าบดีบุตรพิศเบื้องซ้ายคือมิตรสหายอันกุลบุตรปฏิบัติ ต่อโดยฐานะห้าประการเหล่านี้แล้วย่อมอนุเคราคะห์กุลบุตรโดยฐานะห้าประการคือหนึ่งรักสามิตรผู้ประมาทแล้วสองรักษาทรัพย์ของมิตรผู้ประมาทแล้วสเป็นที่พึ่งแก่มิตรเมื่อมีภัย ีไม่ทอดทิ้งในยามมีอันตราย 5. นับถือสมาชิตในวงของมิตรเมื่อเป็นดังนี้ทิศเครื่องซ้ายนั้นเป็นอันว่ากุลบุตรนั้นปิดกั้นแล้วเป็นทิศกเกษสรไม่มีภัยเกิดขึ้นหน้าที่ที่พึงปฏิบัติ ต่อทิศเบื้องต่ำหาบดีบุตรทิศเบื้องต่ำคือท่ากรรมกรอันนายพึงปฏิบัติต่อโดยฐานะ5ประการคือ 1. ด้วยให้ทำการงานตามกำลังสองด้วยการให้อาหารและรางวัล 3. ด้วยการรักษาพยาบาลยามเจ็บไข้ 4. ด้วยการแบ่งของมีลดประหลาดให้ 5. ด้วยการปล่อยให้อิสระตามสมัยทหาบดีบุตรทิศเบื้องต่ำคือท้ากรรมกรอันนายปฏิบัติต่อโดยฐานะ5ประการเหล่านี้แล้วย่อมอนุเคราะห์นายโดยฐานะ5ประการคือ 1. เป็นผู้ลุก ขึ้นทำงานก่อนนาย 2. เลิกงานท,ทีหลังนาย 3. าถือเอาแต่ของที่นายให้ 4. ีกระทำการงานให้ดีที่สุดห้านำเกียรติคุณของนายไปลลํำลือเมื่อเป็นดังนี้คิด เบื้องต่ำนั้นเป็นอันว่ากุลบุตรนั้นปิดกั้นแล้วเป็นทิศเกษมไม่มีภัยเกิดขึ้นหน้าที่ที่พึงปฏิบัติต่อทิศเบื้องบนพระหาบดีบุตรทิศเบื้องบนคือสามาณะธรรมอันกุลบุตรพึงปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการคือหนึ่งด้วยเมตตากาา สองด้วยเมตตาวจีกรรมสมด้วยเมตตามนุกรรมสด้วยการไม่ปิดประตูคือยินดีต้อนรับห้าด้วยการคอยถวายอานิรทานะหาบดีบุตรทิศเบื้องบนคือสามณะธรรม อันกุลบุตรปฏิบัติต่อโดยฐานะาประการเหล่านี้แล้วย่อมอนุเคราะห์กุลบุตรโดยฐานะ6ประการคือ 1. ห,ห้ามเสียจากบาป 2. ให้ตั้งอยู่ในความดี 3. อนุเคราะห์ด้วยใจอันงดงาม สี่ให้ฟังในสิ่งที่ไม่เคยฟังห้าทำสิ่งที่ได้ฟังแล้วให้แจ่มแจ้งถึงที่สุดหบอกทางสวรรค์ให้เมื่อเป็นดังนี้ทิศเบื้องบนอันเป็นอันกุลบุตรนั้นปิดกั้นแล้ว เป็นทิศกเกษมไม่มีภัยเกิดขึ้น